สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเหรียญเยือนอินเดียนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญที่นิยมมากอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายครับ สร้างเนื่องในโอกาสนะครับ หลวงปู่ได้เสด็จนะครับ ไปเยือนอินเดียนะครับ เลยจัดสร้างขึ้นเป็นที่ระลึกนะครับ เรามาดูด้านหน้าพยายามจำพิมพ์เหรียญให้แม่นๆนะครับ พระแท้นะครับ ใบหน้าหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะไม่เพี้ยนนะส่วนมากพระเกนะครับ เหรียญใบหน้าจะเพี้ยนเลยนะครับ องค์นี้จะดูง่ายมาก เพราะองค์นี้เป็นบล็อกตารางนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกตารางเห็นไหมครับพี่ๆตรงพื้นผิวเหรียญจะมีเหมือนเป็นเสี้ยนๆเป็นตารางเล็กๆๆๆนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกตารางนะครับ นะครับ ตามเม็ดไข่ปลาจะคมนะครับ พระแท้จะไม่ตื้นนะครับ เห็นไหมครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ จะเป็นเส้นๆๆเหมือนตารางนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงโค้ดนะครับ จะมีตรงโค้ดนะครับ โค้ดนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับ จะอยู่ฝั่งขวาที่เรามองนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นโค้ดตอกนะครับ ทุกองค์นะครับ จะมีโค้ดตอกแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงทุกองค์จะมีโค้ดตอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นโค้ดตอกลงไปนะครับ ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นโค้ดตอกลงไปแบบนี้นะครับ พอตอกเข้าไปเนี่ยจะเห็นเนื้อทองแดงด้านในเลยนะครับ อย่างเงี้ยแท้ดูง่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับบล็อกตารางมีเกือบทุกองค์นะครับ จะเป็นเส้นตารางแบบนี้ทุกองค์นะครับบล็อกตารางนะครับ แล้วก็จะมีหลายบล็อกนะครับจะมีบล็อกตารางนะครับบล็อกตารางฝั่งซ้ายของผมนะครับ นิยมที่สุดนะครับรองลงมานะครับบล็อกมอขีดนะครับ ฝั่งขวาของผมนะเป็นบล็อกมอขีดนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ตรงมอม้าจะมีเส้นทะแยงขีดขึ้นไปนะครับ เรียกว่าบล็อกมอขีดนะครับ ก็บล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาจะเล่นที่ถูกที่สุดนะครับบล็อกตารางนิยมที่สุดนะครับบล็อกมอขีดรองลงมานะครับ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ พี่ๆเห็นบนตัวหนังสือไหมครับ จะเหมือนจะมีเส้นกระแสวิ่งเป็นเสี้ยนขึ้นนะครับ จะเห็นเส้นเล็กๆนะครับ จะเป็นกระแสวิ่งขึ้นนะครับ มีกับทุกเหรียญนะครับ ในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดมากนะครับ แต่ถ้าพี่ๆมีองค์จริงนะครับ พี่ๆก็สามารถเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ เรามาดูขอบตัดกันต่อเลยนะขอบตัดพระแท้นะครับ จะมีรอยฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเหมือนตอนปั๊มปึ้งนะครับขาดแต่ขาดไม่หมดก็เลยเป็นรอยฉีกแบบนี้นะครับทำให้พิจารณาได้ง่ายเลยนะครับ พระแท้นะครับ หลายๆรุ่นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ จะเป็นขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเทียบระหว่างของแท้กับของเก๊ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเทียบให้นะครับ นี่นะครับ นี่คือของแท้เห็นไหมครับพี่ๆจะมีรอยฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับทั่วเต็มทั่วขอบเหรียญนะครับ จะมีรอยฉีกขาดแบบนี้ นี่ของเก๊นะครับ องค์นี้เป็นพระไม่แท้นะ เห็นไหมพี่ๆขอบจะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ จะดูใหม่มากนะครับ เห็นไหมครับ จะดูใหม่มากนะครับ ถ้าพี่ๆเข้าใจนะครับ ก็อาจจะดูเป็นได้เลยนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดจ่ายตังค์ที่สำคัญมากนะครับ อยากให้พี่ๆจำกันให้แม่นนะครับ เห็นไหมของเก๊จะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามเพจวิเตอร์ไทยนะครับ ช่อง YouTube วิเตอร์ไทยนะครับ แล้วก็แอดสรวิทย์5874 ช่อง TikTok นะครับ ผมยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โตะนะครับ และพระเกจิยอดนิยมนะครับ สามารถส่งรูปมาทางไลน์ที่แปะไว้ในคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ